กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มานี่มื้อนี้มาพบมาพ้อกับน้องไซลาบ่าวOK สปปลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้ ได้เมนู ว้าว ตาแซ่บบ่ ตำป่าพี่น้อง เต็มจานเลยเนาะเพิ่นก็สิมี หอย แล้วก็ สิเป็นมีหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีผักเกษตรแล้วก็มี อันหลายอย่างเนาะตำป่าน่ะ บอกบอกบ่ครบเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยนำ มีหลายอย่างเต็มจานพะน่ะ เอาเบิ่งมาชมเลยน้องสลากินเลยเนาะ ว่าสิเป็นตาแซ่บบ่ สิเอามือหรือว่าสิเอา บ่วงหรือว่าสิเอาช้อนเนาะพี่น้อง น้องสลาเอาขอเอาบ่วงกันเลยกันเนาะ แซ่บพี่น้อง ตำป่า ข้าวเหนียวสิเป็นบานเหนียวพี่น้อง หลายดีพี่น้อง หลายเกิน ไม่เบิ่งน้องใช่ล่ะเอามือเลย บัดนี้เอามือเลย เอามือคนล้นเลย ตอนนี้พี่น้อง เครียดกันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องเครียดเอาพี่น้องเนาะ สู้ไปนำกันนั่นแหละพี่น้องบ่าวโอเคก็ยังสู้ก็ยังบ่ได้กลับบ้านเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็อยากให้กลับอยู่แต่ว่า ทางสปปลาวเพิ่นจัดบ่อนศูนย์กลับเมืองเพิ่นสิให้อยู่กักตัวไว้ประมาณสิบสี่มื้อเนาะ ก็บ่ให้เข้าบ้านบ่ให้เข้าเรือนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจัด พื้นที่ที่ศูนย์ พักพิง ว่าง่ายๆซะประมาณสิบสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ น้องไทยหลาก็เลยขอคิดขอคิดเบิ่งก่อนว่า สิจั่งใดนะฟังเบิ่ง ยายแม่เพิ่นก็ว่า คือบ่กลับเอาลูก หมู่คู่เพิ่นกลับเบิดแล้ว แต่ว่าน้องไสหลาก็ยังมีงานมีการเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังมีงานเฮ็ดเพิ่นยังบ่ทันได้ปิดก็เลยยังแบบว่า พออยู่ได้ก็ยังอยู่ไปก่อนนะพี่น้องเนาะยังสู้ๆกันไปไปนำกันแหละพี่น้องเนาะ จะเป็นพี่น้องไทยหรือว่าลาวก็ น้องไสหลาก็ หากเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าเนาะ ก็บ่ได้อีว่าอิหยังพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นก็ใจดีเนาะก็เลยว่ายังอยู่อยู่ๆไปก่อน